สวัสดีค่ะ สดใสเช้าวันที่ 27 อุ๊ยวันนี้ จะ มาทำเมนูโคลาบิ เมนูฮัมเบอร์เกอร์ ให้สามีฮัมเบอร์เกอร์ ฮัมเบอร์เกอร์กับ ผักค่ะ ตอนนี้กำลัง จะทำผักโคลาบิ เห็นไหมคะกำลัง ตัดล็อกโคลาบิลงไปลวก เอาลงไปลวกแล้วก็จะเติม ชิ้นเล็กๆนี้จะเอาไว้ใส่ช่อง นะคะ ก็มี สปาเกตตี้ แล้วก็มีหอมเป็นอาร์ตนะคะ ตัดช่องล็อกก็ลงไปนะคะนี่ก็ อันนี้เป็น ชอบทำบางครั้งเมนู อาร์ตอันนี้เราก็จะเอา ชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวพอเราจัดจานเสร็จเราก็จะได้ใส่ช่องชิ้นเล็กๆจะเติมลงไปในช่องผักค่ะ ตอนนี้ตัดแล้ว โคลาบิก เป็นหัว เหมือนกับหัวมันแก้วบ้านเฮา คือเนาะ อันนี้โคลาบิกตำได้นะคะ นี่ก็เราไม่ทิ้งเราใส่ชิ้นเล็กๆลงไป แล้วพอจัดจานชิ้นเล็กๆก็จะไปอยู่ในช่องกลมๆนะคะ จะสวยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น หอมแดงเติมลงไป หอมแดงเติมลงไป สุดท้ายพอสุด ฟักทองฝรั่งสุเกตตี้ต้องเอาใส่ช้าๆก่อน เดี๋ยวสุเกตตี้ใส่ทีหลังเขา นะคะ เติมลงไปอันนี้ เมนู Gemüse Mix อันนี้ก็จะได้ เดี๋ยวกำลังจะ อันนี้ จะทำสปัตสลีนะคะไตก่อนเราจะทำ อันนี้เติมน้ำมันลงไปนิดหนึ่งเพื่อ ไม่ให้เส้นสปัตสลีมันติดกันนะคะ เคล็ดลับพิเศษหยดลงไป2-3หยดน้ำมัน หยดลงไปในหม้อค่ะ ก็จะทำให้ เส้นสปาเกตตี้มักกะโรนีอาเลสไตกวาเล จะเป็นเส้นหมี่เส้นอะไรก็ช่างนะคะ เคล็ดลับเหยาะน้ำมันลงไปสัก2-3หยดค่ะ ในหม้อค่ะ พอหม้อเดือดถึงเอาเส้นลงไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะมา อันนี้ก็จะเป็น กระทะ หยด กระทะนี้ก็จะเป็นกระทะ ใส่เนยลงไปนิดนึง นะครับเพื่อจะให้แฮมเบอร์เกอร์เหลือง สวย นะคะ กระทะแฮมเบอร์เกอร์เหลืองสวย แล้วก็สุกแล้วนะคะเป็น เมนูสุกแล้วถ้าสุก ไม่เป็นเพราะว่า ทำเพราะว่าจะเข้างานอันนี้จะ สามีจะเข้างาน บ่าย เมนูพิเศษแฮมเบอร์เกอร์ สปาเกตตีนี้ใส่ทีหลัง ฟักทองฝรั่งสปาเกตตีใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวพอจัดจานแล้วมันจะสวยงามค่ะ นะคะ ทุกวันเมนู ทำเองค่ะไม่ไป นานๆอย่างวันเกิดวันสำคัญถึงจะไปร้านอาหาร สามีชอบให้ทำเองทั้งหมดค่ะ จะเป็นซอสสลัดอะไรก็ช่าง Vivi ทำได้ทั้ง อาหารไทยฝรั่งค่ะแล้วก็ แถมอาหารลาว แจ่วปลาแดกป่นปลาสี่สิเป็นของเจ้าของส่วนตัวค่ะ ทำมาตั้ง17 ปีเรียน กับสามีตอน ทุกวันนี้สามีเวลาแกว่างแก ก็จะ ชอบทำกับข้าวที่บ้านกัน แต่ส่วนมากจะเป็น Vivi ค่ะ แม่บ้านเนาะค่ะแม่ศรีเรือน <laughs> นะคะแม่ศรีเรือน นะคะ ดูแลสามี ดีดี ดูแลดีๆมากก็ถึง อ้วนล่ะค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วก็จะเติม ลงไปเลยนะคะจะเติม น้ำเดือดแล้วจะเติม กะเอา ไม่ให้กินเยอะอยากลดหุ่นกะเอาหนึ่ง กะเอาประมาณ หนึ่งคนกะเอา2 กำมือนะคะ นะคะ ง่ายๆค่ะจะเอาเนี่ย2กำมือ แล้วก็จะให้ได้1พอดีนะคะ2กำมือก็ได้1จานพอดีโอเคนะคะแถม เรียบร้อยค่ะ1กำมือนะคะ ก็ประมาณ7นาทีค่ะพี่จะ ให้เวลาจะให้ ประมาณ7นาที อุปกรณ์ กวนๆหน่อยนะคะ ให้เส้น ติดกันนะคะ แกบอกว่าวันนี้แกอยาก จานหนึ่งค่ะ7นาทีแล้วเราก็จะมาตั้ง อันนี้ก็ใส่ ใส่ลงไปค่ะใส่สปาเกตตี้ลงไปแล้วสุดท้าย ใส่ผักแล้วก็ลด เพื่อผัก ลดลงไปนะคะ ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณ7นาที แล้วค่อยมาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์นี้ เราจะ ทำแฮมเบอร์เกอร์เราจะใส่เนยลงไปนิดนึง ให้หอมเราจะใส่เนยลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า มันจะได้เหลืองหอมนะคะใส่เนยลงไปนิดนึงจะได้หอมหอม นี่คือลักษณะในการทำแฮมเบอร์เกอร์ใส่เนยลงไปนิดนึง เพราะว่า อันนี้เป็นเนยสำหรับ เก็บร้านเป็นเนยสำหรับ ทอดฝรั่งก็จะทำให้ ทอดผักเนยอบ เนื้อ แฮมเบอร์เกอร์ จะได้หอมๆนะคะ ตอนนี้กำลังเดือดแล้วค่ะหม้อเดือด7 นาทีนะคะเส้น เคล็ดลับเส้นเขาจะได้ไม่ต้อง ถ้านานเกินไปนะคะเราคอยดูว่าเส้นจะไม่ได้ เละเส้นจะ al dente เส้นมันจะได้ สามีบอกว่าเส้นมันจะได้ perfect ไม่ นานมากไม่นุ่มมากไม่ ติดตัวนะคะเคล็ดลับในการทำ ที่ทำมา สามีไม่ชอบไปทานร้านอาหาร เลี้ยงสามีดีนะคะ เลี้ยงหลายจนว่าอ้วนนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ทานเยอะให้ได้ประมาณ1จานนะคะ จะไปให้ได้1จานยังไม่ถึง7นาทีตอนนี้3นาทีค่ะ เตรียมจานเตรียมจาน เตรียมจานให้ เตรียมได้1จาน เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนู พิเศษสำหรับตัวเองฟิตเนส ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะแล้วอีก อันนี้ตั้งไว้เหลืออีก3นาทีจะได้ลง นะคะตอนนี้เริ่มจะ3พอนี้เสร็จก็จะได้มาตั้ง แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ตอนจัดจานวิธีจะจัดจาน สวยๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ลงไปแล้วสปาเกตตี้จัดใส่จานผักสวยๆให้ดูนะคะ ผักสีสันสปาเกตตี้สีเขียว แครอทสีเหลืองแล้วก็โคลาบิ สามีชอบให้ ก็ไปไหนไม่ได้ครับ สุดสัปดาห์ถ้าไม่มีโควิดก็ดีชอบอยู่บ้าน เป็นความสุขของ การทำอาหารเราก็ใส่ใจลงไปมันก็จะอร่อยนะคะแล้วก็ ทำสามีไม่ไปทานอาหารนอกบ้านค่ะ นานๆจะไปที เดี๋ยวจะจัดจานให้ดูนะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้วีวีหน่อยนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ท แฮมเบอร์เกอร์แล้วนะนี่ นะคะสตาร์ท ใส่เนยลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เนยลงไปนิดนึง แล้วก็จะรอแฮมเบอร์เกอร์ให้เนยละลายเอาลง แฮมเบอร์เกอร์จะเหลืองมากนะคะ นี่ใกล้ได้แล้วค่ะ ใกล้ได้แล้วอีกเหลืออีก test 3 นาที จะรวมทั้งหมด 7-10 นาทีตามอย่างมักกะโรนีอันนี้เป็นสปัตสตีนี้ประมาณ 7-10 นาทีค่ะ โอเคค่ะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้วีวีหน่อยนะคะ ช่อง Vivi ไทยสวิสค่ะ Kochen ไทยสไตล์ ฝรั่งสไตล์ลาวสไตล์ค่ะ ได้ทุกรูปแบบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วีชอบทำค่ะ ถ้าบ้านเรานี่ บ้านเราช่วงนี้อะไรล่ะคะ อหย่างบ้านเฮาอหย่าง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่ปลาแห้ง ใส่เอาโอ้ย คือบอกเป็นตาแซ่บเป็นบันใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบียร์พะนะ โอ้ย อยากกลับบ้านเลยก็ได้ค่ะ กลับโซฟอดเลยเดือนหน้าเดือนไหนเนี่ยไปได้เดือน ช่วงโควิดก็อยู่บ้านก่อน บ๊ายบายค่ะ See you next day คลิป เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไป สามีถ่ายกินแล้ว โอเคค่ะ